ครับ
ครับขอสวัสดีขอนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ผมสมศักดิ์ ไกรเดชนะครับ ตัวแทนจากอำเภอวารินชำราบนะครับ
ครับ
ถ้าที่ฟังมาเนี่ยนะครับ ผมเองก็ค่อนข้างว่า เห็นด้วยกับหลายท่าน แต่ผมอยากจะมองต่างมุมอยู่สองประเด็นด้วยกัน
ครับ
ประเด็นแรกผมว่า สังคมไทยตอนนี้ เสพติดระบบทุนนิยมที่ไร้คุณธรรม
อืม
ผมว่าระบบทุนนิยมเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องไปพูดภาคหรอกครับ พูดทั้งโลกก็ว่าได้ เพราะเดี๋ยวนี้โลกาภิวัตน์ ประธานาธิบดีของสหรัฐจิบน้ำชาเรายังเห็นเลย
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าประเทศไทยหรืออีสานเราเนี่ยจะมองไปข้างหน้าอย่างไร ผมมองสองประเด็นเท่านั้น ทำอย่างไรให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจ คำว่าทุนนิยมสามานอย่างแท้จริง แล้วเข้าใจคำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง ที่พูดมาไม่มีใครพูดสักคนเลย
อืม
สรุปแล้วว่าแสดงว่าเขาไม่เข้าใจปรัชญาเศรษฐกิจของพ่อหลวงอย่างแท้จริง ผมเองเนี่ยได้อยู่กับชุมชนเนี่ย ผมเห็นว่า ผมว่าทุนนิยมเนี่ยถ้าขาดธรรมาหรือธรรมะเนี่ยหรือธรรมาภิบาลเนี่ย ผมว่าทุกอย่างเหลวหมดเลย
ครับ
ผมมองตอนนี้ผมว่าทุนนิยมวิกฤตนะครับ วิกฤตอย่างไรครับ ที่บางท่านเนี่ยพูดมาจากทางบ้านผมประทับใจหลายท่านนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่เห็นด้วย ผู้แสดงความคิดเห็นในที่นี้บางท่านเหมือนกัน
อืม
ค่อนข้างจะลำเอียงและเข้าข้างตัวเองอยู่
อืม
นะครับ แล้วมุมมองมองไป ช่องของตัวเองนะครับ แต่ถ้าเรามองทั้งประเทศทั้งภาคเนี่ย ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า สมมติครอบครัวกอเนี่ย เขาไม่บ้านมีบ้านเล็กๆเองนะครับ แล้วครอบครัวขอนี่มีบ้านหลังใหญ่เบ้อเริ่มเลย แต่ครอบครัวกอนี่ตอนเย็นมาตอนเช้าพ่อแม่ลูกทานข้าวด้วยกัน จะไปไหนก็ไปด้วยกัน ถามว่าความจนความรวยเนี่ยความจนเนี่ยมันน่าเกลียดนักหรือ ผมว่าไม่น่าเกลียดเลย แล้วความจนความรวยเอาอะไรมาวัด บางครั้งนะครับ คนจนมีความสุขมากกว่าคนรวยก็ได้ มีเงินมากแต่ไม่มีความสุขก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่ตัวสำคัญ ถ้าใครบอกว่าจะมาแก้ความยากจน ผมว่าคิดผิดนะ
อืม
ที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังไปดูได้เลยในชุมชน ถ้าชุมชนไหนไม่เล่นหวย โทษนะครับ ชุมชนไหนบ้านนายกสมมุติไม่เล่นหวยไม่เล่นการพนันไม่ดื่มเหล้าเนี่ย
อืม
เขาอยู่อย่างมีความสุขนะครับ มีเงินเดือนละพันเขายังอยู่ได้เลย เพราะชุมชนอีสานมีเสน่ห์นะครับ
ครับ
หาปลากินเองก็ได้ แต่สำคัญคนขี้เกียจหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อืม
บางคนเนี่ยเขาไม่ไปเรียกร้องอะไรเลยนะครับ แต่ไปดูดิครอบครัวเขาสุขสบายด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะนั้นการเรียกร้องเนี่ยเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุนนิยมผมว่ามันวิกฤต
อืม
เพราะนั้นถ้าอยากจะแก้ปัญหาคือต้องน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งบางท่านโทรมาจากทางบ้านเนี่ย ผมค่อนข้างจะดีใจ
อืม
ถ้าไม่เชื่อลองทำดู เพราะนี่คือปรัชญา
ครับ
แต่ถ้าไม่นำไปปฏิบัติมันจะไม่เกิดอะไรเลยนะครับ
ครับ อืม
เหมือนกับหลักพระพุทธศาสนา มันเป็นปรัชญานะครับศีลห้าถ้าท่านไม่นำปฏิบัติรับประกันไม่มีประโยชน์ครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องนำไปปฏิบัติ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าอย่างเช่น ตอนนี้ที่ผมว่าทุนนิยมขาดคุณธรรมเนี่ยทุนเนี่ยนะครับ ถ้าเข้าองค์กรไหนองค์กรนั้นก็เละ
อืม
ผมยกตัวอย่างให้ฟังการซื้อตำแหน่ง
ฮะ
และเมื่อซื้อตำแหน่งแล้วถามว่าเขาไม่กอบโกยคืนเหรอ แล้วถามว่าบางองค์กรเรียกจับแต่เด็กนักเรียนอย่างเงี้ย
ครับ
ผมไม่ออกชื่อนะ แล้วถามว่านี่ระบบทุนเพี้ยนไหมครับ เพราะนั้นตรงนี้ถ้าทุกคนมองเห็นเงินอย่างเดียวเป็นตัวสำคัญเนี่ยแล้วบอกว่าไม่ใช่ ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ
แก้ยังไงครับ
ทางแก้ก็คือต้องน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับคือถ้าทุนนิยมเนี่ยเขาเรียกว่าเอาทุนนำคุณธรรม แต่ถ้าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเอาคุณธรรมนำทุนถ้าใครเข้าใจสองคำนี้นะครับจะไปได้สวยอย่างแน่นอน
เผยแพร่แนวคิดนี้ให้ได้เยอะๆ
ครับผมครับ
ครับ ครับเอาละครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ท่านต่อไปครับ